ยีน เกวลิน ศรีวรรณานะคะ ก็คือยีนก็ทำมาปีกับอีกสามเดือนแล้วเนาะอัปเดตวันนี้ คือเอาจริงๆนะคือยีนอะหาข้อมูลมาดีมาก จนเรามั่นใจว่ามันขึ้นแน่นอน ไม่ได้หวั่นใจเลยว่าเฮ้ยมันจะไม่ขึ้นมันจะไม่ขึ้นแต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราคิดอะก็คือเหมือนแบบมันจะขึ้นเร็วหรือขึ้นช้ามากกว่า ไม่ได้มองว่ามันจะไม่ขึ้น เพราะว่ายังไงก็มั่นใจว่าขึ้นแน่นอน มีช่วงหวั่นใจอย่างอื่นไหมก็ไม่มีเลยนะคะ อย่างอย่างช่วงแบบ shock loss อะแน่นอนว่าผมยีนร่วงเยอะ แต่ทีเนี้ยคุณหมอบอกแล้วล่ะว่ามันเป็นผลจากการที่แบบอ่า minoxidil ยินก็คือเข้าใจได้ว่าเออโอเคนะช่วงเวลานั้นมันเหมือนแบบเราเจอเขาเรียกว่านะเหมือนเจอสารเร่งเข้าไป และณจุดจุดหนึ่งที่แบบพอยาหมดฤทธิ์อะเขาก็ต้องผลัดผมลง อันนั้นก็คือเป็นอะไรที่แบบเข้าใจได้เพราะว่ามีการคุยกันก่อนหน้านี้แล้ว อ่าก็เลยไม่ตกใจ คนรอบข้างเซอร์ไพรส์มากเขาไม่รู้เลยว่ายินไปทำมาเขาบอกเฮ้ยพี่ยินไปทำมาเหรอคือเราทำไมมันธรรมชาติขนาดนี้เพิ่งเจอน้องรุ่นน้องอ่ะเมื่อวันเมื่อสองสามวันก่อนเองอ่ะแล้วน้องก็บอกว่าคือน้องเขาสนใจที่ไปปลูกเขาบอกว่าเขามีแผนอยากไปทำที่เกาหลีหนูก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยแพงนะคืออย่างทำผมอ่ะราคาเขาว่าสตาร์ทที่สี่แสนบาทตกประมาณ สองพัน กราฟซึ่งราคามันสูงมากยินก็เลยแนะนำบอกว่าเนี่ยพี่อ่ะทำมาดูก่อนไหมเรามีแบบ result ให้เห็นเลยก็แหวกให้เขาดูตรงนั้นเลยว่าแบบเนี่ยพี่ทำที่นี่มาน้องบอกว่าเฮ้ยพี่ทำเหรอทำตอนไหนทำนานหรือยังคือมันไม่มีใครรู้เลยว่ายินทำมาคือน้องเขาก็คงหาข้อมูลมาพอสมควรเนื่องจากเขาก็คือจะมีปัญหาเหมือนผมแหว่งอยู่แบบขึ้นไปมุมนึงเขาก็เลยถามว่าแบบพี่ทำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือความพึงพอใจยินเอาตรงๆเลยนะมั่นใจมากกว่าเดิมแบบไม่รู้กี่ร้อยเท่าอ่ะมันมันเกินความคาดคาดหมายตั้งแต่แรกด้วยอะค่ะว่าแบบเฮ้ยมันจะออกมาดีขนาดนี้อะมั่นใจมากคือไม่ต้องมาใส่ hairpiece ไม่ต้องแบบไดผมให้สวยขนาดนั้นก็ได้ <laughs> เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเออหน้าเรามันไม่โทรมเหมือนเมื่อก่อนหน้าเรามันไม่ดูบ้งเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบสิ่งที่ทำให้หน้าดูบ้งคืออย่างสมัยก่อนคือยินจะเป็นคนผมหยักโศกแล้วพอผมหยักโศกอะแน่นอนมันกระดกขึ้นมันยิ่งปิดเหม่งไม่ได้ใหญ่เลยอะมันยิ่งแบบอย่างนี้ลงมาไม่ได้อะมันก็คือแบบปล่อยเปิดขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้โหเห็นลึกเข้าไปแบบชัดเจนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีเรื่องนั้นอีกแล้ว อย่างที่ยินเคยเล่าไปเนาะเมื่อเทปก่อนๆว่ายินใช้เวลาในการหาข้อมูลแบบหลายปีมากจนกระทั่งแบบยินก็คือถามคนที่เคยมีประสบการณ์การทำมาพี่ๆนักแสดงอะไรก็ตามยินก็ถามมาเหมือนกันว่าเออขอแบบขอดูผลงานหน่อยขอดูสิ่งที่เขาทำมาหน่อยเราก็ขอดูเขาก็แหวกให้เราดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วยินก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราก็ทำการเลือกเนาะมีที่ไหนบ้างอะไรบ้างหรือมีหมอที่แบบเขาก็บอกว่าเออเนี่ยที่นี่ก็มีรีวิวนะยินก็เลยแบบว่าใช้เวลานานมากแล้วก็ต้องหาหมอที่มีประสบการณ์การทำด้านนี้ตรงๆแบบจริงๆเลยอะค่ะเพื่อที่เราจะไม่ไม่ซ่อมอีกอยากให้ดูผลลัพธ์จากสิ่งที่คนก่อนหน้าเราเขาทำมา ไอ จี YouTube Facebook มันมีทุกอย่างมีของรีวิวมีงานโชว์ให้ดูหมดเวลาเรามีอะไรที่เราอยากทำอะเราก็อยากจะรู้จากคนที่เขาเคยผ่านการทำตรงนี้มาแล้วทำมาเฮ้ยดีอะทำมาแล้วเฮ้ยสวยอะไม่ต้องแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากได้ข้อมูลตรงนี้จากพวกเขาเหมือนกันซึ่งแบบยินก็ยินดีที่จะแชร์ข้อมูลที่แบบเขาอาจจะอยากรู้เหมือนกันว่ายินทำที่ไหนอะทำไมมันดีจังเลยอะไรเงี้ยยินยินดีที่จะแชร์มาก